เอาทิชชู่ให้เบรกหน่อย
สตรอเบอรี่ shortcake ได้แล้วนะคะ
นี่ไงขยะ สวัสดีค่ะ ถ้าอยากสั่งขนมสั่งได้ทางไหนคะ อยู่อำนาจเจริญ เอ่อกดเข้าไปในช่องได้เลยนะ หรือว่าเราปักตะกร้าได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
เรามีเปียอยู่
ต้องต้องอยู่หน้าช่องครับ
อ่าอยู่หน้า
อ่า
อ่าพี่เล้งพูดเลยนี้ อยู่หน้าช่องเลยนะคะทุกคน
นี่นะครับอันนี้เป็นเอาวางขายเฉพาะที่ฟินแลนด์คาเฟ่นะครับเป็นไส้ทุเรียนลาวานะครับทุกคน
นี่นี่นี่หรือว่าหน้าช่องแล้วกดตรงนี้นะคะ
สตรอเบอรี่ shortcake ได้แล้วนะคะ
กดตะกร้าตรงนี้เลย
ตังให้อร่อยนะ
นี่ขนมเราจะอยู่ตรงนี้สั่งได้เลยนะ นี่นะคะ หน้าช่องเราอยู่ตรงนี้นะ ใช่ค่ะฝากด้วยนะคะ คุณป้าน้องข้าวหอม นี่สวัสดีนะคะ
ขอบคุณค่ะ มาเลยค่ะ ค่ะ ขอบคุณนะคะวันนี้ขายทุเรียนวันแรกก็มาอีกแล้วขอบคุณมากเลยค่ะ มาบ่อยๆนะ
เดี๋ยวจะมาซื้ออีกพรุ่งนี้จะมาซื้อทุเรียน
เดี๋ยวจะหาของมาล่อขายอีก
เอฟซีผู้ใหญ่บ้านเดี๋ยวสั่งมาทานค่ะพี่เลี้ยงคุยกับเอฟ
ครับขอบคุณมากครับ
ซี หน่อย ใช่กดที่หน้าช่องได้เลยนะ
ใช่แล้วครับผมอ่ะน้องโกกีพร้อมยัง พร้อมยัง
เอามา โอ้ยสวยมากในไลฟ์สดก็สวยมาก
ตัวจริงก็สวยตัวจริงก็สวยนะ
ในไลฟ์สดยิ่งแบบ
อ่า
ตัวจริงจะได้ไหมนี่
โสอินเวอร์ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เราต้องชิมเป็นคำไหมแต่เราเป็นผู้หญิงไงเราก็ต้อง
ใส่ฟิลเตอร์สักครู่ค่ะน้องสาว
แต่ผู้ชายจะไม่ได้แอบ เอ้า
อ่าอันนี้อันนี้อะไรคะพี่เลงไส้อะไร
อันนี้ไส้ทุเรียนลาวานะครับผม
โอ้โห
อันนี้มีเฉพาะมีวางขายเฉพาะที่ฟินแลนด์คาเฟ่เท่านั้น
อ่า
นะฮะ วันนี้
เป็นไง
ได้ไหม
อร่อย
อร่อยเลย
ดีใจอ่ะพี่เลงเราทำสำเร็จ
เป๊ะเลย อ่า
ใช่ ก็เชื่อไหมว่าไส้เนี้ย inspiration มาจากที่น้องโกกิบอก เคยเคยมาเมนตั้งแต่สมัยก่อนเลย
ใช่ ตั้งแต่สมัยเปิดร้านอะ
ปีปีที่หนึ่ง
จำได้ไหมเนี่ยน้องกี่จำ
ไอ้ปีหนึ่ง
จำได้
ได้ไหม
ว่า
ว่าเมนว่าอยากกินไส้ทุเรียนลาวา
เออ เราก็เลยว่า เออว่ะไส้ทุเรียนลาวา
ว่าอร่อยอ่ะแต่วันนี้มี limit กินได้แค่หนึ่งชิ้นนะคะไม่งั้นเดี๋ยวน้องสาวจะแบบตัวทวงอีกรอบหนึ่ง
โอ้ย อ่า
อร่อยมาก
สวยใครว่าน้องโกกิสวยกดหนึ่งมาหน่อยค่ะทุกคนอ่า
อุ้ยอร่อยมากอันอันไม่ขายออนไลน์ไหมคะ
ไม่มีค่ะ มีที่ฟินแลนด์คาเฟ่เท่านั้น
เอาเหรอ ขายออนไลน์ด้วยหน่อย
อันนี้เหรอ
เออเดี๋ยวให้ทดลองที่ฟินแลนด์คาเฟ่ก่อน
อย่า
อ่า
อร่อยไหมไม่เห็นได้ชิมเลยชิมไหมคะได้ค่ะ
อ๋อ ชิมดูได้นะคะ
ได้ครับ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ไม่ไม่ปกติ พอดีเขาจะสั่งกลับบ้านด้วย
โอเค ได้เลย ได้เลย ก็คือ
อร่อย
ใช่ เดี๋ยวเราขายที่วางวางขายที่ฟินแลนด์คาเฟ่ก่อน ถ้าผลตอบรับดีเราจะเริ่มออนไลน์ อ่า โอเคค่ะ
การันตีน้องโกกิการันตี
ผู้จัดการโกกิ firm แล้ว อ่า เลิศอ่ะให้ลูกค้าชิมค่ะ โอ้ย
ให้แล้วนะคะ
ขอบคุณนะคะ น้องโกกิสวยมากๆ สวยมาก สั่งทุเรียนลาวาช่องทางไหน ทุเรียนลาวาตอนนี้ยังไม่ได้เปิดทางออนไลน์เลยนะคะ เดี๋ยวลองขายที่คาเฟ่ฟินแลนด์ก่อนนะ อุ้ยน้องโกกิสวยมาก ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ
อร่อยนะคะรับหลอดไหมคะ
ไว้ตาย
ของของ
ของพี่เล้งใช่ไหม
ใช่
พี่หนุ่มไปไหนไม่เห็นพี่หนุ่มเลย
ไปนะคะ
พี่หนุ่ม
แก้วขวดแก้วอะไรพวกแก้วเบียร์แก้วอะไร เป็นยังไงบ้างคะขมไหมคะ ได้อยู่ใช่ไหมคะขอบคุณค่ะติชมได้นะคะ
พี่หนุ่มสวัสดี
โอ้ยน่ารักขอบคุณค่ะ ดีใจจังเลยลูกค้าทานหมด
ทานหมดเกลี้ยงเลยนี่ อันนี้ พี่เลงก็คือเอาเปียลาวาไปขาย
โอ้คนดูเยอะนะ
ใช่ กดหนึ่งมาเต็มเลยบอกว่าน้องโกกีสวย
สวัสดีค่ะ โอ้ยวันนี้มาจนไม่เห็นไลฟ์ก็เลยไม่รู้ว่ามาถึงแล้วใช่ไหม ซุ่มมา
ใช่ พี่ก็รอดูอยู่เออ
ซุ่มมาซุ่มมา
พี่ก็รอดูอยู่ว่า น้องบิ๊กมาถึงตอนไหน เดี๋ยวพาไปดูน้องบิ๊กกันค่ะ ใครอยากเห็นน้องบิ๊กกดหัวใจมารัวๆ แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ อร่อยไหมคะคุณแม่ โอ้ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ นี่นะคะ พี่เล้งก็คือไปแจกคอนแทคไว้เผื่อแม่ๆอยากสั่งนะคะ นี่นี่เดี๋ยวมาถามบอสกัน บอสคะทำไมวันนี้ไม่ไลฟ์สดมาถึงแล้วทำไมไม่ไลฟ์
อีกสักหน่อย เพราะเมื่อกี้มัน
เอฟ ซี มาบอกว่านึกว่ายังมาไม่ถึงก็ไม่เห็นไลฟ์สด
รอไลฟ์สดใช่ไหม
ใช่ นี่ก็รอนะนี่นึกว่าไม่ถึงแต่ว่าเห็นใน TikTok พี่หนุ่มก็เลยรีบมา
ว่าจะไลฟ์แหละก็เลยลงลงคลิปไปแล้วก็เลยเอ๊ะรอแป๊บนึง
มาอยู่นานไหมคะกี่โมงกลับ
สักหน่อยก็ไปเลย
อ้าว เปล่ามากเปล่าไปแน่
<laughs> แล่นไก่เอาไว้มา
โอ้ยนี่นะคะ รีบมานะคะ เอฟซี
ชีวิต ชีวิตซีอีโอเป็นอย่างนี้แหละมัน
เอออยู่นิ่งไม่ได้
มันอยู่กับที่ไม่ค่อยได้
เอ
เออคนเราคน
อทำงานยี่สิบห้าชั่วโมง
วันหนึ่งเท่าไหร่วันหนึ่งมีกี่ชั่วโมง
ยี่สิบสี่ค่ะ
ทำไปแล้วเออยี่สิบห้า
เออเลิศพักผ่อนด้วยนะคะบอส
อยากมีเวลาเออมีนาฬิกาส่วนตัวไงเข็มมีทั้งหมดยี่สิบห้า
เออ ใช่ ให้กำลังใจบอสกันด้วยนะทุกคน อ่านี่นี่นี่เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ดู
อันนี้อันนี้มาจากช่องไหน
มาจากช่องขนมเปี๊ยะเล้งค่ะ ใช่ นี่ชุดนี้
อยู่รอดไหมครับ
ใช่ค่ะขายอยู่ดอน
ตรงไหนอ่ะ
คาเฟ่อยู่เส้นหลังราชิโนค่ะ
อ๋อที่เป็นคาเฟ่ขนมเปี๊ยะ
ใช่ใช่ค่ะ ตรงนั้นเลยค่ะ ใช่ฝากด้วยนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแวะไปทาน
ขอบคุณค่ะ นี่เขา เอฟ ซี บอกว่าชุดนี้หล่อมากใช่ บอสบิ๊กหล่อมากแล้วแบบทำงานทำงานแบบหนักมากทุกคนเป็นแบบว่า คือคือบอสบิ๊กอายุเท่าพี่เล้งนะแล้วก็แบบคอยแบบให้คำแนะนำให้คำแนะนำอะไรพี่เล้งทุกอย่างเลย บอสลูกนี้คือละอ่อนมากหล่อฝุดๆใช่ค่ะ คนที่อยู่อุดรรีบมานะรีบมาหาบอสเลย ก่อนที่บอสจะไป มักเล่าแห้งมีด่ามาแห้งรวยแห้งปังรอโอป่าสุดๆวัฒนาผู้ใดเนาะใช่ บอกเลยว่า บอสอะหล่อแล้วก็มีเสน่ห์มากๆไลฟ์ดูบรรยากาศค่ะ ดูดูดู พี เอ็ม ซี มาดูเยอะมาก
TikTok เหรอ
ใช
เอ่ อซุปมือเนี่ยซ่องนี้ดังเลยซ่องดังเลย
<laughs>
จะจะได้ฝากนะนี
อ่่า
จะได้ฝากนะนี่
พี่หนุ่มแคปหมูนะคะนี่
ฝากตัวพี่หนุ่ม
อ่าใครจะใครซื้อแคปหมูพี่หนุ่มไปแล้วบ้างกดหนึ่งมาหน่อยค่ะทุกคนอ่า
ช่วงนี้ไม่ทันแล้วล่ะ
ทำไม่ทันเลยใช่ไหมคะขายดี
งานก็ออกเยอะด้วยแหละตอนนี้
มีมีคนเมนว่าพี่หนุ่มผอมก็มาว่างั้น บอสบอสโนตบอสดาบช่องจริง
มาหมดมาหมด ว่าโดนว่าด่างยิ่งหนักเลย
อ๋อพี่น้องช่วยกันทำมาหากินจริงๆวาสนาใครได้ไปโชคดีว่างั้นโอ้ยขอบคุณค่ะที่
โอ้ยร้อนร้อนมาก
ขนมเปี๊ยะลาวาซื้อได้ที่ไหนคะ เดี๋ยวแอดมินบอกนะคะนี่กดเข้าไปที่หน้าช่องได้เลย
แก้วลงมาคือร้อน
พี่หนุ่มมาอยู่กี่วันคะ
อ่าไปกลับครับตอนเย็นมีงานที่ขอนแก่นอีก
อ๋อ
จะไปมีงานที่อ่าฟินขับต่อกับบอส ก็จะไปสมัคร เฮ้ย
ไปสมัครได้ไหมนี่
ไม่ต้องต้องคุยกันก่อน ยอมหรือเปล่า
นี่นี่สำหรับคนที่อยากสั่งขนมเปี๊ยะนะคะ กดตรงนี้เลย กดกดเข้าไปในช่องอย่างนี้นะคะ แล้วก็กดตะกร้าหน้าร้านค่ะนะคะ เปี๊ยะลาวา เปี๊ยะลูกใหญ่นะคะ เปี๊ยะหัวเหม่ง ถ้าขายอยู่ที่ฟินแลนด์คาเฟ่จะ